ชาวนาในอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งได้รับผลกระทบจากภัยแล้งทำให้ไม่มีน้ำเล่นสงกรานต์ได้เปลี่ยนการจัดงานสงกรานต์เป็นการแข่งรถไถนากลางทุ่งนาในหมู่บ้านแทนนะครับเราจะไปดูภาพของความสนุกสนานกันครับ การแข่งขันรถไถนาครั้งนี้จัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนตำบลชายนาให้ชาวนาใน 18 หมู่บ้านนำรถไถนามาขับแข่งกันเพื่อระบายความเครียดในช่วงภัยแล้งนะครับซึ่งจัดขึ้นเป็นปีแรกโดยทางอบต.ก็ยืนยันว่าในปีหน้าจะจัดแข่งรถไถนาในช่วงเทศกาลสงกรานต์อีกครั้งเพื่อผ่อนคลายความเครียดจากปัญหาภัยแล้งครับ